โกโจ ซาโตรุจะทำยังไงกับวงการไสยเวทหลังจากที่ตัวเองนั้นเนี่ยหลุดออกมาจากผนึกโกคุมงเคียวจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยแต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำ jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารโดยมีหัวข้อว่าถ้าโกโจ ซาโตรุเนี่ยหลุดออกมาจากผนึกโกคุมงเคียวเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะทำยังไงกับวงการไสยเวทนะครับผมจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วแล้วรู้สึกว่ามีคำพูดคำจาคำไหนหรือว่ารูปภาพรูปไหนเนี่ยที่ชี้นำทำให้เข้าใจผิดเนี่ยต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยซึ่งถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยก็สำหรับตัวของโกโจ ซาโตรุนะครับผมเขาเนี่ยเคยพูดไว้กับอิจิจินะครับว่าตัวเขานั้นเนี่ยอยากจะปฏิวัติวงการไสยเวทนะครับผมและเขาเนี่ยก็พูดไว้ด้วยนะครับว่าการฆ่าผู้ใหญ่ระดับสูงหรือว่าคนในสภาวงการไสยเวทเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายนะครับผมแต่อย่างนั้นเนี่ยมันก็เท่ากับว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมมันเป็นแค่การลบล้างและ reset ใหม่เท่านั้นนะครับผมเขาจึงเลือกมาในทางของการศึกษานะครับเพื่อที่จะหาสมัครพรรคพวกหรือว่าลูกศิษย์ที่มีความแข็งแกร่งนะครับผมเพื่อที่จะปฏิวัติวงการคุณไสยเน่าๆที่เขาเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะครับผมแต่ตอนที่เขาพูดนั้นเนี่ยถือได้ว่าเรื่องเนี่ยมันก็ยังถือว่าไม่ได้ร้ายแรงมากนะครับผมไม่ได้เหมือนณปัจจุบันนี้ที่เรื่องเนี่ยมันเลยเถิดมามากแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเหตุการณ์ที่ชิบูย่าหรือว่าเกมคัดออกนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าหลังจากที่โกโจ ซาโตรุเนี่ยถูกผนึกนะครับผมทางสภาระดับสูงของวงการไสยเวทเนี่ยก็ได้มีการออกกฎมาห้ากฎนั่นเองนะครับผมซึ่งกฎแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเกโทซุกุรุนะครับว่าเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับผมและได้รับการยืนยันแล้วและเขาเนี่ยถูกตัดสินโทษประหารอีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวของวงการไสยเวทเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าไอเกโทตัวนั้นเนี่ยคือเคนจาคุที่มันอยู่ข้างในร่างเกโทตรงนี้ก็แล้วกันไปนะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันในคลิปนี้ซึ่งกฎที่สองเนี่ยมันเกี่ยวกับคลิปนี้จังๆเลยนะครับผมตรงที่ว่าเขาเนี่ยได้ตั้งกฎมาว่าโกโจ ซาโตรุเนี่ยถูกพิจารณาว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับผมในเหตุการณ์ที่ชิปุย่าและถูกเนรเทศออกจากโลกของผู้ใช้คุณไสยนะครับผมอย่างถาวรนอกจากนี้เนี่ยใครที่ปลดผนึกโกโจ ซาโตรุเนี่ยถือว่ากระทำความผิดนะครับผมก็อาจจะได้รับโทษประหารเช่นเดียวกันซึ่งนะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเกี่ยวกับโกโจด้วยนะครับผมซึ่งตัวโกโจเองเนี่ยไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับในเหตุการณ์ที่ชิปุย่าอยู่แล้วนะครับผมยกเว้นที่เขาเนี่ยจะช่วยคนที่สถานีรถไฟ นะครับและก็กฎข้อที่สามเลยเนี่ยก็ได้มีการตั้งขึ้นมาว่ามาซามิชิยากะนะครับผมถูกตัดสินโทษประหารสำหรับการยุ่งเหยิงนะครับผมของโกโจ ซาโตรุและเกตโทซุกุรุนั่นเองและก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ชิบุย่าซึ่งตัวของสภาระดับสูงของวงการไสยเวทเนี่ยก็คิดว่าตัวของมาซามิชิเนี่ยหรือว่าอาจารย์ใหญ่ยากะเราเนี่ยก็มีการสมรู้ร่วมคิดด้วยนะครับผมก็เลยแบบว่าตั้งโทษประหารเลยแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยถูกประหารแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วนั่นเองแล้วก็สี่นะครับผมหรือว่ากฎข้อสี่เนี่ยก็จะเป็นการระงับโทษประหารของยูจิเนี่ยถูกยกเลิกนั่นเองนะครับผมและก็การประหารชีวิตของยูจิเนี่ยจะดำเนินการต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ถูกยกเลิกต้องบอกก่อนว่าโกโจเนี่ยไปขอไว้แล้วก็กฎที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษยูตาเนี่ยจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ที่สังหารยูจินั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกันอยู่แล้วซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าโกโจ ซาโตรุเนี่ยถูกผนึกปุ๊บไอ้กฎพวกนี้เนี่ยมันก็เด้งออกมาเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าตัวของโกโจ ซาโตรุเนี่ยหลุดออกมาจากผนึกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีกลิ่นที่ตัวของโกโจ ซาโตรุเนี่ยจะมีโอกาสมากนะครับผมที่จะหลุดออกจากตัวของโกคุมงเคียวเนี่ยเร็วขึ้นกว่ากำหนดนะครับเพราะว่าตัวของเมกุมิเนี่ยเจอกับผู้ใช้คุณไสยนางฟ้าแล้วนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปว่าโกโจเนี่ยถูกพิจารณานะครับผมว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดแล้วก็ถูกเนรเทศออกจากวงการคุณไสยนะครับผมณตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้โกโจเนี่ยฟิวขาดถึงขั้นที่ว่าอาจจะฆ่าล้างบางผู้ใช้คุณไสยระดับสูงของวงการไสยเวทก็ได้นะครับเพราะว่าตอนที่โกโจเขาพูดนะตอนนั้นว่าเขาเนี่ยก็ฆ่าได้แหละแล้วมันก็เป็นเรื่องง่ายด้วยนะครับผมแต่เขาไม่อยากทำแบบนั้นนะครับผมแต่ณเหตุการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้ความคิดของโกโจ ซาโตรุเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเขาน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ยากะว่าตัวของอาจารย์ใหญ่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็อาจารย์ใหญ่เนี่ยเป็นครูของโกโจ ซาโตรุด้วยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนแล้วก็น่าจะแค้นนะครับผมวงการไสยเวทมากๆเลยนะครับบวกกับว่าการระงับโทษประหารยูจิเนี่ยถูกยกเลิกนะครับผมซึ่งแน่นอนว่านะตอนนี้เนี่ยยูจิเนี่ยถ้าเจอผู้ใช้คุณไสยที่ขึ้นตรงต่อสภาระดับสูงเนี่ยอาจจะโดนประหารได้ในทันทีแต่ณตอนนี้ที่ยังอยู่รอดได้เนี่ยเพราะว่าโอโคสึยูตะเนี่ยแกล้งจัดฉากนะครับว่าตัวของยูจิเนี่ยถูกเฮียแกเนี่ยประหารแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้เนี่ยโกโจน่าจะไม่พอใจนะครับแล้วก็น่าจะเกิดการอาละวาดเกิดขึ้นก็ได้นะครับผมซึ่งตัวของโกโจเองเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนรักลูกศิษย์มากๆนะครับผมเหมือนตอนที่อิตาโดริตายเนี่ยเขาก็เหมือนกับแบบว่าโทษพวกสภาระดับสูงนะครับผมที่จัดตัวของยูจิเนี่ยไปทำภารกิจที่สถานพินิจนั้นนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยแค้นมากนะครับถ้าใครได้ดูจากฉากที่เขาคุยกับอิจิจินะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เก่งๆเนี่ยก็จะมียูตะอาคาริและควรจะมียูจิด้วยซึ่งเขากำหมัดแน่นมากนะครับดูเหมือนว่าเขาเนี่ย จะรักลูกศิษย์เขาทุกคนแหละคือถ้าลูกศิษย์เขาตายเนี่ยคือเขาก็แค้นมากๆนะครับผมและณตอนนี้นะครับผมหนึ่งในลูกศิษย์ที่เขารักเนี่ยอย่างเช่นโนบาระนะครับผมหรือว่าคุกิซากิเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงจากเหตุการณ์ที่ชิบูย่าที่ได้มีการสู้กับมาฮิโตะหรือว่าวิญญาณคำสาประดับพิเศษนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าคุกิซากิเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ณตอนนั้นเนี่ยดูก็รู้ว่าลูกตาของคุกิซากิเนี่ยระเบิดออกนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทำให้โกโจ ซาโตรุเนี่ยน่าจะฟิลขาดได้นะครับผมบวกกับว่าตอนนี้เนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยก็ถูกเนรเทศออกจากโลกผู้ใช้คุณไสยแล้วใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าจะไม่ได้มีปากมีเสียงอะไรกับในสภาระดับสูงเหมือนเมื่อก่อนแล้วอย่างเช่นเมื่อก่อนอย่างเงี้ยก็จะสามารถระงับโทษของยูจิแล้วก็ยูตะได้แล้วก็ขอนุ่นขอนิ่งจากสภาระดับสูงได้เพราะว่าเขาเนี่ยเก่งมากนะครับผมแล้วก็เป็นตัวอันตรายที่สภาระดับสูงนั้นเนี่ยไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องด้วยนะครับผมแต่ณตอนนี้เนี่ยเขาถูกเนรเทศออกไปแล้วซึ่งแน่นอนว่าคำพูดของเขาหรือว่าเสียงของเขาเนี่ยมันจะไม่มีผลนะครับผมต่อสภาระดับสูงซึ่งดีไม่ดีเนี่ยด้วยความที่ว่าตัวของโกโจเนี่ยเขาเคยมีเสียงนะครับผมหรือว่าเคยมีอำนาจในสภาระดับสูงประมาณนึงนะครับและถ้าเขาไม่มีเนี่ยหรือว่าการทำให้ลูกศิษย์ของเขาเนี่ยถูกประหารโดยที่เขาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชอบทำสำหรับลูกศิษย์เขาสักเท่าไหร่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวของโกโจ ซาโตรุเนี่ยเปลี่ยนระบบของสภาระดับสูงนะครับผมโดยการสังหารทิ้งหมดเลยนะครับผมหรือไม่อาจจะตั้งกลุ่มปฏิวัตินะครับผมเกี่ยวกับสภาระดับสูงนะครับอย่างเช่นอ่ากลุ่มสภาระดับสูงก็อยู่กับพวกเขาไปนะครับใครอยากอยู่กลุ่มนั้นก็อยู่ไปแต่ใครอยากที่จะปฏิวัตินะครับก็มาอยู่กับโกโจ ซาโตรุซึ่งคนที่จะอยู่เนี่ยก็มีแน่ๆแล้วก็อย่างพวกยูจิยูตะเมกุมิแล้วก็พวกมากินะครับแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็น่าจะมาอยู่กับตัวของโกโจนะครับผมรวมถึงอินุมากิด้วยนะครับและถ้าถามว่ากลุ่มปฏิวัติวงการไสยเวทนี้เนี่ยจะมีโอกาสชนะไหมต้องบอกว่ามีโอกาสสูงเลยนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยตัวของโกโจ ซาโตรุเนี่ยเขาก็เป็นหัวหน้านะครับผมหรือว่าผู้นำตระกูลโกโจนะครับแล้วก็ตัวของเมกุมิเองนะปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นผู้นำนะครับหรือว่าเป็นหัวหน้าของตระกูลเซนอิงนะครับผมซึ่งสองในสามตระกูลใหญ่เนี่ยก็อยู่ข้างเดียวกันแล้วนะครับผมถ้าสามารถเอาโนริโทชิคาโมะนะครับผมหรือว่ารุ่นพี่ปีสามที่เคยสู้กับเมกุมิเนี่ยมาอยู่ฝั่งเดียวกันได้นะครับผมตัวของตระกูลคาโมะเองเนี่ยก็จะมาอยู่กับโกโจนะครับผมซึ่งนั่นก็ทำให้สามตระกูลใหญ่เนี่ยร่วมมือกันนะครับผมวงการไสยเวทเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ณปัจจุบันนี้หรือว่า เมื่อก่อนนี้เนี่ยสามตระกูลใหญ่เขาก็จะมีการแบบแข่งแย่งชิงดีกันอะไรทำนองเนี้ยมันไม่เกิดการสามัคคีนะครับมันเลยทำให้บางทีเนี่ยวงการไสยเวทมันก็เลยดูเน่าเฟะนะครับไอคนนี้หรือว่าไอตระกูลนี้ก็จะเอาแบบนี้ไอตระกูลนั้นก็จะเอาแบบนั้นต่างคนต่างมีอำนาจที่แบบใกล้เคียงกันนะครับมันเลยทำให้วงการเนี่ยคือแบบเหมือนขัดแย้งกันมาตลอดแต่ถ้าโกโจสามารถรวมทั้งสามตระกูลใหญ่เนี่ยเข้ามาอยู่เป็นพันธมิตรกันหรือว่าเป็นพวกกันได้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดวงการไสยเวทที่ตัวของโกโจ ซาโตรุนั้นเนี่ยเขาต้องการขึ้นมาได้นะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับและเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงนะครับผมสำหรับตัวโกโจ ซาโตรุหลังจากออกจากผนึกมาแล้วเนี่ยจะปฏิวัติหรือว่าจะแก้ไขวงการไสยเวทแบบไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงเนี่ยต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยสามารถคอมเมนต์ติเตือนมาได้ผ่านได้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยและจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.